ในตัวพี่มีอยู่เข็มอะ
ทำรายการทำรายการ
เฮ้ยอดทนกัดฟันกัดฟัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัดเก็บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กัดฟันไว้
วางอย่าง
เวลาพระเอกเชิดฉาย
จุ๊บหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วจบจบจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
เฮ้ยเด็กใหม่วะ
มีตังค่าขนมป่าวะ เฮ้ย
มึงใครวะ
ผมชื่อตั้งครับ
ตั้งไหนวะเอาเป็นว่าพวกกูคุมป.4/2แล้วมึง
สวัสดีครับ
ตั้งอะไรวะอะไรตั้งวะ
ตั้งอะไรวะตั้งแต่วันวาดอยู่โรงเรียนยุพราชกูมาเรียนอยู่ที่นั่นได้หนึ่งไตรมาสปีก่อนอารวาสโดนให้โอวาทย้ายโรงเรียนไป2ทีเพราะไม่มีมารยาทชอบทะเลาะวิวาทชอบใช้อำนาจชอบแอบหนีเที่ยวไม่มีใบอนุญาตวันก่อนมีคนมาห้ามกูกูเลยบอกว่ามึงพลาดแล้วก็ต่อยเอ็มคชาติมาเด็กยิกหมาทำมาแล้วตัดหน้าทำมาแล้วเด็ดหญ้าทำมาแล้วเดินบนถนนไม่ใส่ผ้ากูก็ทำมาแล้วเถียงโครทำมาแล้วจับงูทำมาแล้วกังฟูเรียนมาแล้วเดินไปผลักมาสคอตหนีโพโกในโคตรจะเก่ากูท่องกอไก่ขอไข่ในแบบของกูพวกขอคนขอควายแม่งต้องฉิบหายถ้าคิดจะบวกกับกูตะปะตักปักเตนมึงโดพอสำเภาล่องมึงลงโคขอระฆังฟาดมึงเต็มหัวทหารจะมึงปรับทัศนคติถ้าไม่ใช่มึงก็ลองดู
เชี่ยมึงกล้าบอกว่า
แต่คนสุดท้ายที่ลองอ่ะโดนกู จุดไฟราดน้ำมันแบบสุดใจอยากรู้มากเรื่องกูมึงเข้าไปเว็บมวยปล้ำแล้วขุดไปกูตะโกนด่าสุดไม่ปากของมึงอ่ะอุดไปยืนด่ามึงจนรถไฟฟ้าเลิกวิ่งกูเดินกลับบ้านแม่งโคตรจะสุดไกลมึงกำลังจะตายมึงจะตายไปสบายแต่กระจายกูยังมีสมุนอีกร้อยที่ทำให้มึงน่ะวอดวายแต่กระจายสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติมันต้องมีหัวกูน่ะอันตราย พกสีขาวไปทุกที่วาดเป็นทางม้าลายอยากจะข้ามตรงนี้กูต้องได้ข้ามเห็นไหมว่ากูน่ะอันตรายพูดไม่ออกเลยดิหน้ามึงมีจุดจุดจุด มึงไม่เก่าแล้ววะทำไมมึงจุดจุดจุดเงียบเลยตอนแรกมึงเสียงดังทำไมตอนนี้มึงจุดจุดจุดอ่ะเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเหรอทำไมจุดจุดจุดอ่ะพูดไม่ออกเลยดิหน้ามึงมีจุดจุดจุดอ่ะ มึงไม่เก่าแล้ววะทำไมมึงจุดจุดจุดเงียบเลยตอนแรกมึงเสียงดังทำไมตอนนี้มึงจุดจุดจุดอ่ะจุดสีแดงซะด้วยหน้าผากมึงมีแต่จุดจุดจุด
สุดยอดที่มึงพูดมานี่จริงปะเนี่ย
ไม่จริงอ้าว